สวัสดีครับผมยินดีรับสู่ ซี จี จี คอมกูกานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Age of Empires ภาค สาม Definitive Edition นะครับผมรีบสั่งชาวบ้านก่อนเลย คืออันนี้เราต้องรีบเล่น เอาละเอาละเอาละไม่ทันไรก็มาละ ได้ยินเสียงแตรนะครับผม เสียงแตรสั่งการ ตอนนี้คือเราอยู่ในศึก ที่เราเรียกกันว่า Little Big Horn นะครับผม แต่ว่าชื่อใน mission เกมนี้เรียกว่า Greasy Grass นะครับผมก็เป็นที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังมาช่วยเหลือ เผ่าชนพื้นเมืองของแต่ละเผ่านะครับผม ตอนนี้ กำลังต่อสู้กันเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย สวัสดี ท่านหัวหน้าเผ่าทู มูน
Chief Two Moon.
ท่านทูมูน เรียบร้อย โอเค ได้พันธมิตรมาแล้ว แล้วพวกศัตรูก็บุกเรานะฮะ เอาเอาถอยแล้วถอยแล้วเอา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 มันจะไปไหน มันจะไปไหน ไม่เป็นไร เรามีม้าปืนครับผม โอเค จ้างคนมาเยอะๆครับตอนนี้ เราต้องการทหารที่จะมาป้องกันนะ ก็แหมพูดไม่ แหมไม่ไม่ทันไรก็แหมตีกันละนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่ ซี จี จี คอมกูกานะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Age of Empires ภาค สาม Definitive Edition นะ ตรงนั้นก็เจอหัวหน้าเผ่าอีกแล้วไป ไปขอความช่วยเหลือครับ โทกาล่าโซเจอร์ คือตอนนี้เวลาเรามีจำกัดนะ ดูตรงด้านขวาบนนะครับ มีเวลาประมาณ สี่ นาที สี่สิบ วินะครับ เพื่อที่จะ
Chief Bull Bear.
รวบรวม อ่าท่านบูแบร์นะครับผม ไม่รู้ว่าเรียกเป็นหมีตัวผู้หรือว่าวัวหมีนะครับ เพราะว่าบูมันก็เป็นสัตว์ตัวผู้แต่จะใช้กับสัตว์ที่เป็นสัตว์พวกวัวควายพวกนี้ไง เออ โอเคศัตรูแม่งมาแล้ว จัดการมันครับ โอเค สู้กันแบบนี้ค่อย ค่อยสบายใจหน่อยครับ เราขอต้อนรับ Dog Soldier ของท่านครับท่านบูแบร์ Dog Soldier จะแปลว่าอะไรดีวะเนี่ย นักรบหมา
We are grateful for your aid.
เราซาบซึ้งในน้ำใจท่านจริงๆครับท่านทูมูน โอเค เรียบร้อยครับ ขอชาวบ้านเยอะๆ เราจะได้เก็บทรัพยากรนะ แม่งมาอีกละ มาอีกละ มาอีกละ มันมาละ มันส่งทหารมาครับ มาทำอะไร มาทำอะไร จัดการมันเลย โอเค ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ ไป รีบๆ ไปขอความช่วยเหลือด่วนนะครับ ผมเอาทหารม้าไปดีกว่า ไป เพื่อความรวดเร็วครับ ตรงนี้นะฮะ ไป แล้วก็ชาวบ้านออกมา เก็บเบอร์รี่ครับผม โอเค ทุกคนไป ก็ตอนนี้เราจะต้องรวบรวมชนพื้นเมืองนะ แล้วก็คุณลุงแฟรงค์นะ ออกไปก่อนแล้วนะครับผม ก็ตามประวัติศาสตร์จริงนะใน Little Big Horn เนี่ย การต่อสู้ก็โดนแบ่งเป็น สองฝ่ายก็คือฝ่าย นี่ครับผม ส่วนพื้นเมืองนะ ก็คือพวกเราเอง แล้วชนพื้นเมืองเนี่ยก็ต้องตั้งค่ายอยู่ตรงนี้นะฮะแบบ อ่าตั้งค่ายรอฝั่ง
Ibala
กองทัพรัฐบาลอเมริกาจะมาโจมตีนะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยลูก
Ui.
มีปืนใหญ่ด้วย โหดเอาเรื่อง
Wichoti
นะครับ
Ha daku. Was waskuyacha.
ก็คนที่จะมาบุกเราก็คือจอร์จอาร์มสตรองคัสเตอร์นะหรือว่านายพลคัสเตอร์ที่เรารู้จักกันนั่นเองนะ
Brave Wolf, the enemy is near.
ท่านเบฟวูฟ
Come quickly.
ข้าศึกกำลังเข้ามาแล้ว รีบมาเร็วเข้า เยี่ยม ได้ทหารมาเพิ่มนะฮะก็เป็นพันธมิตรชาว
Ah, Daku.
ไชแอนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจก็คือว่า ผู้เข้าร่วมนะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบพาเขาไปที่หมู่บ้านก่อนละเพราะว่า
Ohan, Ibelamenikte, Akichita.
ถ้าไม่งั้นเนี่ย ศัตรูมันจะมาแล้วมันจะเล่นพวกเรานะ จัดมาสักหน่อยดิ เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอโอเคถอยครับ ทหารม้าทหารปืน จัดการให้หมดครับ
Huh.
เฮ้ย ทหารม้าทหารม้าจัดการมันจัดการมัน แบล็กยิง
Ah,
ท่านกลับไปก่อนเพราะว่าเราต้องการตัวท่านครับ โอเคเยี่ยมทีนี้ถอยเลยรีบถอยเลย ปืนใหญ่มาเลยครับ เอาไว้รอศัตรูมาบุกนะโอเคชาวบ้าน สร้างป้อมไว้เลยผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีศัตรูมาบุกเราแน่ๆนะฉะนั้น
The Lakota are
ป้องกันไว้ก่อน
Uh-huh.
grateful for your help.
ชาวลาโกต้าซาบซึ้งในน้ำใจท่านมากครับท่านเบฟุก
The War Council has spoken.
ชาวบ้านสงครามตกลงเรียบร้อย แล้ว
Prepare for battle!
เตรียมออกศึกได้เยี่ยม โอเคครับตอนนี้ ตั้งรับจนกว่าคัสเตอร์จะมานะตอนนี้คัสเตอร์ก็กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ ในประวัติศาสตร์จริงนะก็คือ
Uh-huh.
คัสเตอร์เนี่ยได้แบ่งกองกำลังออกมาเป็นอีกสองกลุ่มก็คือมีเบนชินกับรีโน่นะ
Wamanikte.
ซึ่งทางฝั่งของ
Ha daku.
อารีโน่เนี่ยเข้าโจมตีก่อนนะ ซึ่งผมคิดว่า
Oha. Ibla wacha.
การที่ลุงแฟรงค์ออกไปโจมตีข้างนอกเนี่ยตอนนี้ น่าจะไปตั้งรับกับรีโน่เพราะตามประวัติศาสตร์จริงก็คือ
Ohan.
อ่า
Mazawaha Iblamanikte.
Crazy Horse ออกศึกก่อนนะครับผมออกศึกก่อน
Ibala manikte.
แล้วก็ เข้าไปโจมตีศัตรูไม่ได้ไม่เข้าไปโจมตีเข้าไปตั้งรับเออเข้าไปตั้งรับ
Mazawaha Kichla-manikte. Wamanikte.
แล้วก็ไล่
Huh.
ไล่รีโน่ออกไปได้นะจนรีโน่นี่แบบ
Iblamanikte. Wable. Chawakte.
ต้องหนีหัวโซ่ซุนขึ้นเนินไป แล้วกว่าจะ สู้กลับได้ก็ต้องรอกำลังของเบนทีนมานะซึ่งระหว่างนั้นน่ะ กองกำลังของคัสเตอร์ก็ เดินทาง มาที่ค่าย ค่ายใหญ่ของฝั่งชนพื้นเมืองแล้วนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขากะจะวางแผนโจมตีโดยที่ไม่ให้ชาวพื้นเมืองเขารู้ตัวนั่นเอง
Huh. Wamanikte.
แต่ด้วยการต่อสู้ที่จำนวนของชาวพื้นเมืองเนี่ย ถ้าพูดจริงๆนะเยอะกว่าเยอะกว่ามากเลยนะก็สามารถต้านทานการโจมตีได้ คัสเตอร์ก็เลยแบบเอ้ยเราต้องแบ่งกองกำลังเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเอาไว้โจมตี ทางใต้ส่วนคัสเตอร์จะโจมตีทางเหนือนะโอเคพวกมันใกล้จะมาละ ผมก็
Custer's scouts. They
หน่วยสอดแนมของคัสเตอร์นี่พวกนั้นจะเรียกเขาเองตอนคัสเตอร์มาถึงแม่น้ำต้องรวมกันตั้งหลักแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยศัตรูแม่งมาอีกแล้ว โอเคครับเราบุกทางฝั่งขวาก่อนเลยดีกว่า นะ ภารกิจของเราคือหลักๆเลยตั้งรับนะนั่นแม่งมาละก็คือต้องตั้งรับนะแต่ว่า เราสามารถโจมตีก่อนได้นะผมก็คิดว่าการโจมตีก่อนถือว่าเป็นความคิดที่ดีเพราะฉะนั้นไปเลย
Ohan.
คนพื้นเมืองก็เยอะจริงนะเพราะว่า รวมกำลัง ประมาณสี่เผ่าแล้วก็เผ่าย่อยๆอีกเยอะเลยนะหลักๆก็จะมีลาโกต้านะครับแล้วก็ อ่าเผ่าคราวอาราปาโฮแล้วก็ไชแอนนะฮะ
Custer will get
คัตเตอร์จะได้กำลังเสริมจากสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เราควรทำลายให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเคได้เดี๋ยวจัดการให้ ตรงนี้มารอตรงนี้เลยแล้วก็มีปืนใหญ่มารอด้วย ทำลายสิ่งปลูกสร้างของคัสเตอร์นะ ไปโจมตีเลยโจมตีเลยโจมตีเลย ฐานม้าเราโหดอยู่แล้ว เนี่ย ฐานโทคาร่าเราโหดอยู่แล้วครับนี่ครับ ลุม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 นั่นแหละ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนว่า คัสเตอร์เนี่ยได้ส่งหนึ่งกองร้อยมาเพื่อที่จะโจมตีเราเพราะในประวัติศาสตร์จริงก็คือ ตอนที่คัสเตอร์กำลังจะอ้อมมาโจมตีด้านหลังอ่ะ เขาเห็นว่าทางค่ายเนี่ย มีแต่เด็กแล้วก็ผู้หญิงนะเขาก็เลยเอ้ยส่งส่งทหารเข้ามาเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย น่าจะเป็นกองร้อยนั้นแหละที่เรากำลังรับมืออยู่นะ โอ้ยทหารท่านหัวหน้าเผ่าล่วงไปแล้ว โหศัตรูเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ยิงมันยิงมันยิงมัน ส่วนปืนใหญ่ก็ยิงป้อมต่อไป โอเคครับส่งทหารเข้าไปเพิ่มครับส่งทหารเข้าไปเพิ่มยิ่งเยอะยิ่งดีครับ โอเค ทหารไม้ตรงนั้น จัดการทหารม้าตรงนั้นดีกว่าไป ไป เขาก็เลย อาจจะวัชเล่าต่อแม่มีการเล่าเทียบเคียงความเป็นจริงนะก็คือการต่อสู้ก็ ดำเนินต่อไปในตอนที่คัสเตอร์เข้ามาโจมตีจากทางเหนือนะฮะเพื่อบั่นทอนกำลังไม่ให้ทหารของชนพื้นเมืองเนี่ยโจมตีคนของรีโน่ซะหมดนะก็คือตอนนั้นน่ะรีโน่คือใกล้จะแพ้ละคนตายไปสามสิบกว่าคนนะหนีกันหัวซุกหัวซุนเลย ก็ ถือว่าตอนนี้ เราจะต้องรับมือศัตรูที่กำลังเข้ามาจากทางเหนือนะฮะ แต่คัตเตอร์ยังไม่มานะ ในกองร้อยนี้ก็คือ มีแต่ทหารที่โดนแบ่งออกมาอีกทีหนึ่งนะ
Buildings Custer has, the fewer soldiers we will face.
ดีมาก ยิ่งสิ่งปลูกสร้างน้อยเท่าไหร่คัตเตอร์ยิ่งมีกองกำลังน้อยเท่านั้นนะครับ ลุมมาเลยลุมมาเลยลุมมาเลย เราพัฒนายุคได้อยู่นะแต่ว่าทรัพยากรตอนนี้ของผมไม่พอว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราเน้นต่อสู้รับมือข้าศึกเอาไว้ก่อน โอ้โห มีหน่วยสอดแนวเข้ามานะ ยิงมัน โอเค
Unkichiktepi.
ไปไปต่อครับ ท่านไปเก็บทรัพยากรครับเลือดท่านน้อยละ เฮ้ยทหารปืนทหารปืนยิงมันคนหอก <laughs> ยุคนี้ยังมีคนใช้หอก เฮ้ยคาวบอยคาวบอยระวังระวังทหารรับจ้างระวังระวัง มาตอนนี้เราก็มารับมือศัตรูกันต่อครับ แหมเล่าไปเล่าไปพูดไปก็ไม่ ไม่ได้ดูอะไรเลยนะ แต่ตอนนี้กำลังมาดีเลยครับผม โอเคครับระหว่างที่เรากำลังรับมือข้าศึกอยู่ก็สร้าง ค่ายทหารเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมันจะเดินมาบริเวณนี้เราก็เก็บเอาไว้ จะได้มีทหารไว้รอโจมตีนะเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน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 นั่นแหละสวยงามเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แม่งเต็มเลยเต็มเลย เรียบร้อยครับผมชาวบ้านล่วง เยี่ยมมาก อ่ามีกำลังเสริมมาจากด้านหลังครับผม นี่แหละ นี่แหละลุยมันเข้าไป ลุยเข้าไปลุยเข้าไปจัดการป้อมมันจัดการป้อมมัน โอเคเราอัปเกรดอะไรได้อีกไหมทหารม้าครับอัปเกรดกันต่อไปตรงนี้ก็ไปสร้างครับ สร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย ทหารก็กำลังมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเข้าจุดมีธง เยอะเท่าไหร่เขาก็จะได้รับทหาร ที่เป็นกำลังเสริมมากขึ้นเท่านั้นนะอันนี้ต้องระมัดระวัง รีบๆเยี่ยมมาก
Good work. Keep destroying these buildings.
ทำลายสิ่งปลูกสร้างนี้ต่อไปได้เลยพี่ ไปไปทำไมทำไมเดินช้าจัง <laughs> โอเคครับ อีกที่หนึ่งด้านบนครับไป ฐานม้าเราเยอะ จัดการมาเลย ฐานโทคาร่านี่ผมชอบมากตีแรงครับคุณดูดิ ตีทียี่สิบแปด แล้วก็พวก skirmish พวกนี้ไม่คณามือเราหรอกครับ จิ้มมาเข้าไปจิ้มมาเข้าไป หอกมีจิ้มมาเข้าไป ถึงแม้ว่าเราจะน้อยกว่าเราก็สามารถสร้างเพิ่มได้นะอ้าวมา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 อย่างไรพี่อย่างไรนี่ครับ อัปเกรดเลยอัปเกรดเลยอัปเกรดอัปเกรดให้ทหารโทคาร่านะสามารถโจมตีศัตรูที่เป็นทหารม้าได้ดียิ่งขึ้นนะ ยิงเข้าไป เสริมกำลังยิงมาเข้าไป โอ้โหมันติดตรงนี้เนี่ยเนี่ยเออมันติดนะ จริงๆเราโจมตีจากด้านบนได้มั้งนะเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้นะไม่ได้โอเคเราต้องตีตัวพวกสีฟ้านะครับผม โอเค ฐานมาแล้วนะตอนนี้
Custer won't get any reinforcements from this building.
คัสเตอร์จะไม่ได้ รับกำลังเสริมจากตึกนี้อีกแล้วละหน่วยรื้อถอนของเรามาถึงแล้วนะ
Huh, Daku?
เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวค่อยทำลายทีหลังจริงๆไม่จำเป็นต้องทำลายก็ได้นะเออ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำลายก็มีแค่เนี่ยพวกสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ตามทาง ที่จะเป็นกองกำลังเสริมให้กับคัสเตอร์เท่านั้นเองนะ โอเคถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ที่เหลือก็เป็นแค่ทรัพยากรกับของรางวัลนิดหน่อยจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะแต่ผมเก็บเอาไว้ดีกว่า ไปท่านหัวหน้าไปเก็บครับเนี่ยไม่มีกองกำลังอะไรแล้วเนี่ยนะฮะมาแค่ตัวเปล่าๆโอเคขึ้นไปเลย
Wichoti. Ha, Iblamanikte.
ฝั่งนี้ ขอสร้างปืนใหญ่เพิ่มครับผม ไปหน่วยรื้อถอนเราเดี๋ยวค่อยตามไปทีหลังได้ โอเคครับฐานปืนครับ ไป
The scouts are halfway to the river.
หน่วยสอดแนมมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Usakaga.
เรามาแล้วเรามาแล้ว นาซีนี ไปทำลายครับ ทำลายป้อมให้หมด ส่วนตรงนี้จัดการมาเลย
Hun, Daku.
ไปทหารม้าเปิดก่อน กดปืนตาม
Oha, Uchawa.
ตรงนี้เราก็ทำลายได้ไม่มีปัญหา หมอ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 ใจเย็นหมอหมอไม่ต้องรีบหมอ
Masawata Kikita.
โอเคไปครับ เดี๋ยวเอาคนกระบองโอ้ยเอ่ออาหารไม่พอเอ้ยเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่าไปไปคนกระลองคนกระบองนะกำลังเสริมของเรา
Square.
โอเคเข้าไปเลย แล้วก็ มาเก็บ อาหารตรงนี้อ่ะช่วยกันเก็บ แยกๆกัน
Only two more of Custer's buildings are left.
เหลือสิ่งปลูก สร้างอีกสองแห่งของคลัสเตอร์ เยี่ยมเลย
Hun, Nkichi Tekpi.
จัดการมันจัดการมัน ส่วนตรงนี้เละเทะครับผมเยี่ยม มาทำอะไรจ้ามาทำอะไรจ้า ไปทางหัวหน้าเผ่าไป มีทหารอะไรเนี่ยโทมาฮอคมาทำอะไรแถวนี้แหมมาสักไกลเลยนะ โอเคครับตรงนี้เราน่าจะหมดแล้วนะเหลือแค่ไปฝั่งซ้ายไป ไปเลย
Huh, Omanikte.
คิวกันต่อไปนะครับ โอเคลุยเลย เดี๋ยวให้ ใครเข้าไปก่อนดี ไปเลยไปเลยไปเลย ฐานกระบอง ลุย ทำลายป้อมครับส่วนทหารขวานตามหลัง โอเคเยี่ยม อันนี้ให้ปืนใหญ่จัดการครับ โอเคเรียบร้อยจัดการหมดนะฮะ ไปคนกระบองไปต่อครับ อันนี้ไม่ช่วยละไปไปนี่ดีกว่าครับ โอ้ยเอานี่ดีกว่าอ่าแล้วก็ตัดไม้เลยครับ ขอทหาร อ่าชายแอนมาเพิ่มนะฮะไม่ใช่ชายเย็นนะครับผมชายแอนนะชายแอน เอ้ยเฮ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 ้ยจัดการตรงนี้ก่อนจัดการตรงนี้ก่อน พวกป้อมไม่เท่าไหร่เราค่อยจัดการได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงทหารมาแล้วจิ้มมันจิ้มมันนั่นแหละนั่นแหละ สวยครับผมเรียบร้อย ป้อมเรายิงจากด้านหลัง ปืนใหญ่ไปช่วยหน่อยเร็วไปไป โอเคผลกระบองเรา ตีบ้านตีบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Minutemen Minutemen จัดการ Minutemen มัน ทหารอาสาครับ หมอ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 เป็นไงหมอหมอไม่ต้องหมอไม่ต้อง aggressive ขนาดนั้นก็ได้ รู้ว่าหมอชาวพื้นเมืองเขาดุนะแต่ไม่ต้องดุขนาดนี้ก็ได้ ไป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 ทำลายทำลายทำลายต่อไป ตอนนี้คนของเราสามารถสร้างได้อีกนะแต่ปืนใหญ่ผมคิดว่าพอละความมันที่แท้จริงจะต้องใช้ทหารม้านะเล่นชนพื้นเมือง อเมริกาแบบนี้เผ่าลาโกต้าแบบนี้ ทำลายสิ่งปลูกสร้างไปเยอะขนาดนี้เขาคงหาคนไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไปตีตีบ้านตีบ้านตีบ้านโอเคมีกำลังเสริมมานะ โอเคพวกนั้นเริ่มเคลื่อนกำลังละเดี๋ยวเรามาโจมตีตรงนี้นะ เอาทหารมาให้หมดเลยนะครับ ทำลายให้หมด พวกสเกลเริ่มมาแล้วนะแต่ว่าไม่น่าจะเยอะเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะตอนน่าจะโอเคน่าจะไหวน่าจะไหวมีแค่นี้เอง ทหารม้าชายแอนมาเลยครับ เยี่ยมมาก เรียบร้อยสัญญาณโจมตีครับ เมนทินทหารม้าข้าไม่เห็นมีอยู่ที่นี่เลย ทหารม้า เบนทิน เองทำอะไรกับปืนใหญ่ข้าวะก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกครับเบนทีนไปช่วยรีโน่นะ รีโน่ ทำไมไม่จ่ายค่าทหารรับจ้างวะเบนทินทหารม้าอยู่ไหนเอาโอเคบทเริ่มซ้ำละนั่นแหละครับผม ความ เอ่อความขับสนโอลมานะรีโน่ไหนบอกจะส่งทหารราบมาไง ก็นั่นแหละครับผมทหารรีโน่กับเบนทีนกำลังง่วนอยู่กับการตั้งรับเผ่าชนเมืองนะ ฆ่านายพลคัสเตอร์ครับผมโอเคทหารม้าแม่งมาละ แม่งมาละมากันละ ตรงนี้นะผมว่าเราสามารถโจมตีได้นะ โอเคโจมตีจากด้านบนได้ครับผมโอเคนี่ครับคัสเตอร์อยู่นี่
I have returned. Custer has no
Ah, Daku.
ข้ากลับมาแล้ว
hope.
Wabale.
คัสเตอร์หมดหวังแล้วล่ะ เอาแล้ว war cry มาเลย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 ทหารม้าระดับประชิดไปเลย ทหารม้าธนูทหารม้าปืน อยู่ตรงนี้เลยครับผมอยู่ตรงช่องเขาครับ กระหน่ำลงไปเลย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ขยับมาตรงนี้หน่อยไปส่วนคนที่สามารถยิงปืนหรือว่า ยิงปืนยาวใช้อาวุธประชิด มาดักตรงนี้ครับโอเคมาเลย มึงหมด มึงหมดชะตา โชคมึงหมดแล้วคัตเตอร์ ยิงไปเลย ยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย นั่นแหละเฮ้ยปืนใหญ่จัดการปืนใหญ่ก่อนจัดการปืนใหญ่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคัตเตอร์ทำอะไรคัตเตอร์โกงอ่ะคัตเตอร์ตีตีตีทะลุเหว โอเคไม่เป็นไรครับไป ยิงยิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่นั่นแหละ จัดไป จัดไป นั่นแหละสวยครับผมโอเค หมดละ มาครับมาครับ มึงจะโจมตีใช่ไหมจะโจมตีใช่ไหมคัตเตอร์มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ ข้าอยู่สูงกว่าข้าได้เปรียบ มาเลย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  เอาเอาผมว่าคัสเตอร์ไม่น่าจะบุกได้นะแต่ในโลกความเป็นจริงอ่ะคัสเตอร์โดนล้อมนะครับผมโดนล้อมฆ่าเลยนะเออเนี่ยเนี่ยไปแล้วก็ล้อมฆ่าไป ลาก่อนคัสเตอร์ ลุยมาเลย คัสเตอร์ last stand ครับผม ลุยเลยลุยเลย
Matcha. Oha. Chakte.
ลุมกันได้แค่นี้ <laughs> เวทินมานี่เร็วเร็วเข้า ไม่ทันแล้วครับผม ตายแล้วนะครับผม เรียบร้อยครับ
When the war finally ends, this day will be remembered.
ปิด ตำนาน พอสงครามจบ วันนี้จะได้รับการจดจำ ชนะแล้วนะ โอ้โหฉากจบคนละเรื่องเลยทำดีมากหลานเอ้ย
You did well, nephew. I'm proud.
และพ่อของ หลานคงจะภูมิใจเช่นกัน
And your father would be proud too.
Thank you, Uncle Frank.
ขอบคุณครับลุงแฟรงค์
I would ask you to stay,
ลุงเองก็อยากจะให้หลานอยู่หรอกนะแต่เหมือนว่าหลานเองก็เตรียมใจไว้แล้ว
but you seem to already have your heart set.
I think I've caused enough trouble.
ผมคิดว่าผมก่อปัญหามาพอแล้ว ครับลุง
So many have died.
มีคนล้มตายไปตั้งมากมายนะครับ
Yes, this is true.
ใช่ก็จริง
But perhaps it was Custer who had to die
แต่อาจ จะเป็นคัสเตอร์ต่างหากที่ควร ตาย
for all their transgressions.
เพราะการบุกทั้งหมดนี้
Let's hope the lesson was learned, but just in case, I will continue the fight back east.
หวังว่าจะ ได้รับรู้บทเรียนครั้งนี้นะครับลุง แต่ผมจะยังคงสู้ไปยัง ฝั่งตอนออกเอาไว้ก่อน
And remember,
และจำเอาไว้
no matter where you come from or where you are,
ไม่ว่าหลานจะมาจากไหนหรือ อยู่ที่ไหนก็ตาม
you will always have value.
หลานมีคุณค่าเสมอแ
It's up to you what you do with it.
ต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าหลานจะทำยังไงกับคนค่านั้น แล้วเจอกัน
Uksha Ake.
Thank you, Uncle.
ขอบคุณครับลุง
Doksha Ake.
แล้วเจอกัน โอ้ย ไปที่ไหนเรามีค่าเสมอครับอยู่ที่ว่า คุณค่าของเราเราจะทำยังไงกับมัน จบแล้วครับ กับเนื้อเรื่องภาคเสริม War Chief นะ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงชอบบทของ Shadow นะครับ สนุกจริง มีการแบบหักเหลี่ยมเพื่อนนะครับ แล้วก็การยืนหยัดต่อสู้การเลือกเส้นทางของเรานะครับ ก็ชะตากรรมของชิตันแบ็กเป็นยังไงต่อไป เราก็ไม่อาจรู้ได้นะครับผม ถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ย จะเป็นเอมิเลียแบล็กเล่าเรื่องนะ ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ แต่ผมชอบฉากจบแบบใหม่นี้มากกว่านะ มันทำให้ชนพื้นเมืองดูไม่ได้แบบ โหดร้ายอ่ะเออไม่ได้ดูแบบโหดร้ายเหมือนที่เคยโชว์เอาไว้ในภาคเก่านะครับ ก็หลังจากศึก Little Big Horn ทุกคนก็รู้กันดีนะครับว่าจุดจบของชาวพื้นเมืองอเมริกันเป็นยังไงนะฮะก็ถ้าพูดสั้นคือโดนกวาดล้างนะครับผม ผู้นำการต่อสู้ก็หนีกันไปหลายคนส่วน Crazy Horse รู้สึกว่าจะโดนถูกจับนะครับ ส่วนเลย Crazy Horse น่าจะถูกจับนะครับแล้วก็โดนฆ่าในป้อมยาม การชันสูตรก็คือโดนแทงเสียชีวิตนะฮะในปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด นะครับซึ่งมีผู้คุมไปประมาณสิบสี่คนซึ่งเราไม่รู้ว่า ใครเป็นคนแทงนะครับ ถ้าใครอยากไปอ่านเพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะเรื่องอการต่อสู้ที่ Little Big Horn แล้วการต่อสู้ของชนพื้นเมืองอเมริกันนะครับคือผมจะแนบคลิปเอาไว้กันว่าในตอนสู้ของ ชนพื้นเมืองกับคัสเตอร์เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ มาถึงจุดจบแล้วของ ดี แอล ซี War Chief นะครับส่วนเรื่อง Asian Dynasty ก็น่าจะได้ทำต่อนะครับผมก็ไหนๆเล่นแล้วก็เล่นให้จบเลยใน Definitive Edition นะฮะ โอเคเข้าสู่ช่วง Special Thanks ตรงนี้พอดี ขอบคุณ คุณผู้ชมทุกคนที่ ได้สนับสนุนมาจนถึงตอนนี้นะถึงผู้ชมทุกท่านเลยที่มาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากท่านได้สนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจการเม้นการรับชมการกดแชร์กด Subscribe อย่างไรก็ตามขอขอบคุณมากนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับผมเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Membership นะครับที่สนับสนุนกันเข้ามาก็มีตามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยไม่ว่าจะเป็น tier ระดับเลี้ยงกาแฟเลี้ยงกับข้าวนะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะต้องขอบคุณไปอย่างมากครับผมกับคุณน็อตนพลนะผู้สนับสนุนระดับใจเลี้ยงบุฟเฟ่นะขอบคุณมากเลยเข้าสู่ช่วง ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยัง สนับสนุนมาถึงตอนนี้นะแล้วก็สัญญาว่าผมจะพยายามทำผลงานเรื่อยๆจะพัฒนาฝีมือตัวเองเรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าใครอยากมีคอมเมนต์มีข้อเสนออย่างไรก็ตามก็สามารถ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมจะได้นำไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วกับโปรเจกต์ของ Age of Empires สาม เนื้อเรื่องภาคเสริม War Chief นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสนานและได้รับความรู้กันมากพอสมควรนะครับเอาเจอกันใหม่ใน part หน้า เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร เอาไว้เจอกันใหม่ ในในวิดีโอหน้านะครับผม วันนี้ ซี จี คอมกาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับผม แม่เพลงจบพอดี